ก่อนหน้านี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังสไปร์ศุกลวัฒน์พวงสมบัติ หรือน้องสไปร์แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังวัย สิบแปด ปีและครอบครัว โดนต้นสังกัดเก่าฟ้องผิดสัญญา เรียกค่าเสียหายกว่า สิบสี่ ล้านบาท ทั้งๆที่ยกเลิกสัญญาไปก่อนที่สไปร์จะเป็นที่โด่งดังด้วยตัวเอง จากเพลงทน
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก้อนโต
ซึ่งมียอดวิวปัจจุบันพุ่งทะยานถึง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านกว่าวิว จนติดอันดับ แปดสิบเก้า ในชาร์ต Billboard Global ล่าสุดนะคะ ทนายเจมส์ทนายฝั่งของน้องสไปร์ก็ได้ออกมาอัปเดต โพสต์ประมาณว่าจบมหากาพย์ สิบสี่ ล้าน คู่กรณียอมถอนฟ้อง คืนอิสระให้กับสไปร์เป็นที่เรียบร้อย และครอบครัวขออโหสิกรรมให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน พร้อมบอกว่าอดใช้ศิลปะการว่าความเลย อุตส่าห์ลับฝีปากไว้รอ และขอบคุณหลายๆคนที่ยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้กับน้องสไปร์สุดท้ายอยากให้กรณีของน้องสไปร์เป็นตัวอย่าง เตือนศิลปิน นักร้อง นักแสดงที่อยากเข้าวงการ รวมถึงผู้ปกครองหลายๆคน ว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญา ต้องตรวจสอบให้ดี เพราะมีพวกแอบอ้างหลอกให้เซ็นสัญญาศิลปิน และเรียกร้องเงินเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาเยอะมาก เรียกได้ว่าจบลงด้วยดีนะคะ แต่กว่าที่จะจบก็ผ่านอะไรกันมามากมาย งานนี้อีจันบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ